สวัสดีค่ะ เปลวค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มเข้าหน้าร้อนแล้วเนอะ หลายๆคนอาจจะมี plan ไปทะเลใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นพอไปทะเลก็ต้องใส่ชุดบิกินี่หรือว่าใส่ชุดว่ายน้ำใช่ไหม เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ เราจะมาเล่น สิบ ท่า ฟิตหุ่นใส่ชุดว่ายน้ำให้ปังๆนะคะ สิบ ท่าจะมีทั้งท่ายืนและท่านอน วันนี้อุปกรณ์ไม่ต้องนะคะ ใช้ bodyweight ล้วนๆเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยค่ะ
เริ่มที่ท่าแรกกันก่อนเลยนะคะ เป็นท่า squat นะคะ แล้วก็ side leg raise นะคะ squat ลงไปให้ได้ต่ำที่สุด แล้วก็เตะขาขึ้นไปข้างๆทีละข้างนะคะ เตะขึ้นไปให้สูงที่สุดเท่าที่ทำได้นะ เราจะเล่นกันทั้งหมด สี่สิบ ครั้ง เยอะนิดนึงนะคะ แต่ว่าเพื่อให้ได้ผลนะคะ เพื่อให้ได้ผล ท่านี้เราจะเน้นที่ขานะคะ ใส่บิกินี่นะ ขาต้องสวย ก้นต้องสวย เพราะฉะนั้นท่านี้นะคะ ช่วยได้เต็มที่เลยนะคะ squat ลงไปให้ได้ต่ำที่สุด แล้วก็เตะให้สูงที่สุด วิธีที่จะดูว่า squat ต่ำยังไงนะคะ ก็อาจจะพยายามให้เข่านะ แตะ แตะที่ศอก หรือว่าศอกแตะที่เข่าได้เลยนะคะ ทำตามกันไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าไม่เมื่อยไม่ได้ผลนะ มันวันนี้หนักนิดนึง สี่สิบ ครั้งเนี่ยพูดได้เลยว่า ไม่ธรรมดานะคะ เยอะนิดนึง แต่ว่ารับรองว่า เล่นเสร็จแล้วเนี่ยปวดขาแล้วได้ผลจริงๆนะคะ ถ้าทำทุกวันรับรองว่าหุ่น fit firm แน่เลยนะคะ ขาสวยขาเรียว กำจัดเซลลูไลท์ แล้วก็ก้นกลมกระชับขึ้นแน่นอน ท่านี้คือได้ทั้งก้นและทั้งขาไปพร้อมๆกันนะคะ effective มากๆนะคะ ทำไปเรื่อยๆค่ะ ครึ่งทางแล้วล่ะ สู้ๆนะ อย่าเพิ่งท้อนะคะ อย่าเพิ่งท้อนะ ยกให้สูงที่สุดนะคะ จริงๆ นอกจากได้ขาได้ก้นแล้ว ก็ยังได้เอวไปด้วยนะคะ ท่านี้นะ เพราะว่าเวลาที่เราเตะขาขึ้นไปข้างๆเนี่ย มันจะได้ช่วงส่วนข้างลำตัวก็คือช่วงเอวของเรานั่นเองนะคะ สู้ๆนิดนึง จริงเบลก็บอกตรงๆเลยว่าเบลเองก็เมื่อยมากเหมือนกัน แต่ว่า เพื่อให้ได้ผลนะ อ่ะเสร็จท่าหนึ่งแล้วมาท่าที่สองนะคะ เตรียมตัวนะ ท่าที่สองจะเป็นท่า back lunge แล้วก็ twist นะคะ twist ไป ขาข้างที่อยู่ข้างหน้านะคะ เอี้ยวมือไปอยู่กับขาที่อยู่ด้านหน้า ท่านี้เนี่ยจะ two in one เช่นกันจะได้ทั้งต้นขานะคะ แล้วก็บริหารเอวไปด้วยตัวเอี้ยวไปให้สุดเลยนะคะ เอี้ยวไปให้สุดนะ ท่านี้เล่น สี่สิบ ครั้งเหมือนกัน สลับซ้ายขวานะคะ alternate ซ้ายขวา เอี้ยวให้สุดเลยนะ เราจะได้เอวสวยๆนะคะ แล้วท่านี้เนี่ยได้ก้นได้ขาเต็มๆแน่นอน ท่านี้อาจจะหนักนิดนึงนะคะ สี่สิบ ครั้ง บอกเลยว่าหนัก แต่ว่าถ้าไม่หนักเนี่ย หุ่นเราจะเป๊ะได้ยังไงใช่ไหม เออ เพราะฉะนั้นเราต้องสู้ๆนะ ที่บ้านอย่าเพิ่งท้อถอยนะคะ เปลเองก็เหนื่อยเช่นกันทำไปด้วยกัน ปีนี้ปีนี้เปลก็ สี่สิบห้า แล้วนะ จริงๆยังไม่ครบ สี่สิบห้า เต็มหรอก กรกฎานี้ก็จะ สี่สิบห้า แล้วนะ สี่สิบห้า สี่สิบ กว่าเราก็ยังหุ่นดีได้นะคะ อันนี้ หันมาให้ดูด้านหน้าว่าเวลาเอี้ยวแล้วมันเอี้ยวยังไง ก็คือเราจะเบี่ยงแขนข้างตรงข้ามกับขาเนี่ย ไปฝั่งเดียวกับขาที่อยู่ด้านหน้านะคะ เพื่อให้ได้ใช้เอวนะคะ ท่านี้นะ ถ้าใครอยากให้หนักขึ้นนะคะ ใช้ดัมเบลช่วยได้เลยนะคะ ดัมเบลช่วยได้เลย แต่จริงๆไม่ต้องดัมเบลก็หนักอยู่แล้วล่ะ ด้วยตัวของมันเองเนี่ย คือมันเป็น total body นะคะ คือได้ทั้ง เรียกว่าออกกำลังกายทั้งตัวเลย ทั้งแขน เอว ช่วงคอ คือช่วงหน้าท้อง ช่วงขาทั้งหมดนะคะ ได้เต็มๆเลยท่านี้เหนื่อยนิดนึง คือวันนี้ไปบอกว่า ไม่ใช่ cardio ก็จริง แต่จริงเกือบจะ cardio แหละ เพราะว่าเราใช้กล้ามเนื้อหลายส่วนพร้อมๆกันนะคะ สู้ๆนะ ทำได้ทุกคนแหละ อาจจะต้องอดทนนิดนึงนะคะ คือมันเมื่อยแหละ มันเมื่อยแหละ แต่ว่าถ้าไม่เมื่อยนะ เชื่อป่ะดิว่ามันไม่ได้ผลนะคะ ต้องเมื่อยนะ คือเสร็จแล้วพอเมื่อยเสร็จ หลังจากเล่นเสร็จเราต้องกลับมายืดเหยียดกันนะคะ สำหรับวิดีโอตัวนี้เนี่ย เป็นไม่ได้รวมยืดเหยียดไว้ด้วย แต่ว่าอยากให้เพื่อนๆทำหลังจากเล่นวิดีโอเสร็จนะคะ ไม่งั้นเนี่ยมันอาจจะ คือการยืดเหยียดเนี่ยจะช่วยให้การลดการปวดเมื่อยของกล้ามเนื้อนะคะ แล้วก็คลายเส้นได้ดีนะคะอ่ะจบท่าที่สองแล้วค่ะ ไปท่าที่สามนะคะ เตรียมตัวนะ ท่าที่สามจะเป็นท่า curtsy นะคะ แล้วก็ side crunch นะคะ curtsy ก็คือจะเบี่ยงขาไป ข้างหลังประมาณ สี่สิบห้า องศา ท่านี้เราจะเล่นทีละข้างนะคะ ข้างละ ยี่สิบ ครั้งนะคะ หนักนิดนึงนะท่านี้ เพราะว่ามีการทรงตัวด้วยนะคะ เวลา crunch ก็ยกเข่าขึ้นมาให้สุดให้พยายาม ศอกเราเนี่ยแตะหน้าขาเลยนะคะ เท้าด้านหลังก็คือเฉียงไปอย่างที่บอกประมาณ สี่สิบห้า องศา เข่าลงให้ต่ำที่สุดเท่าที่จะต่ำได้นะ ต่ำที่สุดเท่าที่จะต่ำได้เลยนะคะ ท่านี้ดีมากๆ ได้บริหารช่วงก้นด้านข้างนะคะ ด้านข้างต้นขา และบวกเอวเข้าไปด้วยนะคะ บวกเอวบวกหน้าท้อง เพราะว่าทุกท่าที่มีการทรงตัวเนี่ย เราจะต้องใช้หน้าท้องด้วยนะคะ จริงๆการออกกำลังกายหน้าท้องบางทีไม่จำเป็นต้องไปซิทอัพหรือเล่นหน้าท้องโดยเฉพาะนะ ถ้าออกกำลังกายหลายๆท่าหรือว่าพวก HIIT training หรือ cardio เนี่ย ก็ช่วยเรื่องหน้าท้องเช่นกันนะคะ อ่ะ อ่ะ สลับไปอีกขาอีกข้างหนึ่งนะ ทำเหมือนเดิมเป๊ะเลย แต่สลับขานะคะ ไม่ต้องรีบนะคะ ไม่ต้องเร่งจังหวะนะคะ การทรงตัวอาจจะยากนิดนึง บางทีอาจจะเสียจังหวะบ้างไม่เป็นไร เปลวเองก็เสียจังหวะอยู่บ่อยครั้งนะคะ เสียจังหวะไม่เป็นไรเราค่อยๆทำนะคะ ค่อยๆทำไม่ต้องรีบ แต่ว่าเอาฟอร์มให้ถูกนะ ขา สี่สิบห้า องศาแล้วเข่าจะเห็นว่าเข่าเปลวเนี่ย แทบจะแตะพื้นเลยล่ะนะคะ แล้วก็เวลาครันช์ขึ้นมาก็พยายามยกเข่าให้สูงที่สุด ให้ศอกกับเข่าติดแตะกันได้เลยยิ่งดีนะคะ เราเรียกว่าท่านี้เนี่ย total body เลย heart rate ขึ้นนะคะ เอามีเอียงเห็นไหม ไม่เป็นไรค่ะ เราล้มเราก็เริ่มใหม่ได้นะคะ ดีกว่าไม่ทำเลยนะ ล้มก็เริ่มใหม่ไม่เสียหายไม่ใช่เรื่องน่าอายอะไรเลยนะคะ เปลเนี่ยล้มประจำเลยนะ โดยเฉพาะขาข้างที่เรียกว่าไม่ถนัดก็คือข้างซ้ายนี่แหละ อ่ะจบแล้วมาท่าต่อมานะคะ เตรียมตัวนะคะ อ่ะขอจัดผมนิดนึง ท่านี้จะมาลงมาเล่นที่เสื่อบ้างนะคะ จะเป็นท่า side plank นะ side plank ฝ่ามืออยู่ระดับเดียวกับหัวไหล่นะคะ เอาเท้าขาด้านบนเบี่ยงเอาไว้ข้างหน้านะคะ ท่านี้เรียกว่าท่า ballerina twist นะคะ หรือว่าจะเรียกว่า side plank twist ก็ได้นะคะ ก็คือยกตัวให้สูง ลำตัวช่วงเอวยกให้สูง แล้วก็ให้แขนด้านบนเอื้อมเข้ามาเหมือนเราจะพยายามไปหยิบอะไรอีกข้างหนึ่งของลำตัว เอี้ยวไปให้สุดนะคะ ท่านี้จะบอกว่าดีสุดยอดมากๆเลยในการบริหารช่วงเอวและหน้าท้อง ที่สำคัญนะเวลาเล่นเนี่ยเขม่วหน้าท้องไปด้วยนะคะ อันนี้เราก็จะเล่นสลับทีละข้างนะคะ ข้างละ ยี่สิบ ครั้งนะคะ หนักนิดนึง ยี่สิบ ไม่ธรรมดานะ ท่านี้ แต่ว่าอยากใส่บิกินี่ให้สวยๆใช่ไหม อยากหน้าท้องสวย ท่านี้ช่วยได้เลยค่ะ ในการสร้างเส้นร่อง สิบเอ็ด นะคะ อ่า ทำไปเรื่อยๆนะ เหนื่อยก็ต้องทนนะคะ ร่างกายมันจะค่อยๆพัฒนาขึ้นเอง แต่ถ้าใครบอกว่า เฮ้ย ไม่ไหวจริงๆอ่ะ ยี่สิบ ครั้ง ก็เอาเข่า เอาขาด้านล่าง แตะ เอาเข่าแตะพื้นไว้ก็ได้ แล้วก็เล่นท่าเดิมนะคะ ก็คือเป็นการ modify นะ แต่ว่าถ้าอยากได้ผลเต็มที่นะ เล่นท่านี้เลย ท่าแบบเต็มตัว ทีนี้เหมือนเดิมนะคะ ท่าเดียวกันสลับไปทำอีกข้างหนึ่งนะคะ สลับไปทำอีกข้างหนึ่ง เหมือนเดิมนะคะ ฝ่ามือกับศอกระดับเดียวกันนะคะ ขาด้านบนมาอยู่ด้านหน้า แล้วก็เอี้ยวไปให้สุด เหมือนว่าเราจะไปพยายามคว้าอะไรจากอีกด้านหนึ่งอะค่ะ คว้าแล้วก็กลับมานะคะ เขม่วหน้าท้องไว้ด้วยนะคะ คว้าแล้วก็ยกขึ้นกลับมา หน้าท้องพยายามยกให้สูงนะคะ หน้าท้องช่วงเอวอ่ะไม่ต่ำนะ อย่าตกนะ หน้าท้องพยายามเหมือนมีเส้นอะไร มีสลิงอะไรอย่างเงี้ย ดึงเราจากเอวขึ้นไปบนเพดานอยู่ตลอดเวลานะคะ หายใจเข้าออกปกตินะ อย่ากลั้นหายใจนะคะ ท่านี้ทุกท่าเวลาเล่นเนี่ยเราจะไม่กลั้นหายใจนะคะ หายใจเข้าเวลาที่มันง่ายนะ หายใจออกทางปากเวลาที่ยาก อย่างเช่นท่านี้เวลาขึ้นก็หายใจออก ก้มลงหายใจเข้า หายใจออกนะคะ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าไม่หายใจบางทีจะหน้ามืด บางคนบอกไม่จะไม่หายใจได้ไง บางคนเวลา concentrate มากๆกับท่าเนี่ย บางทีจะกลั้นหายใจโดยที่ไม่รู้ตัวเลยนะคะ พยายามฝึกให้เป็นนิสัยว่าเวลาออกกำลังกายแล้วต้องหายใจเข้าหายใจออกอย่างสม่ำเสมอนะคะ และจริงๆการหายใจเนี่ยมันจะช่วยให้หน้าท้องใช้งานหนักขึ้นด้วยนะคะ เราจะได้หน้าท้องเยอะขึ้น ใกล้แล้วอ่ะเสร็จแล้วนะคะ เห็นไหม ไม่ยากอย่างที่คิดหรอก อึดนิดนึงนะคะ สู้ๆ ถ้าเมื่อกี้ทำแล้วสวยจะตาย ใครเล่นไปถ่ายรูปไปด้วยก็ได้นะคะ อ่ะ ท่าต่อมานะคะ เราจะเน้นที่หน้าท้อง ชื่อท่า Jackknife นะคะ พยายามขาให้ตรงเท่าที่สุดเท่าที่ทำได้ แต่ขาเปลก็จะเห็นว่าไม่ตรง เพราะว่าความ flexible ของขาเนี่ยยังไม่ค่อยได้นะคะ เวลายกขึ้นมาบางคนอาจจะยกลำตัวสูงได้ไม่เท่าที่เปลยกนะ อาจจะสูงไม่ได้ขนาดนี้ก็เอาแต่ว่าอย่างน้อยให้ไหล่เนี่ย ลอยจากพื้น แต่ว่าเปลจะยกขึ้นมาแบบนั่งเลยนะคะ อันนี้เวลานั่งเลยยกขึ้นมาแล้วเหมือนนั่งเลยก็จะยากขึ้นอีก step หนึ่งนะคะ เราจะเอาแขนซ้ายแตะ ส้นเท้าขวา แขนขวาแตะปลายเท้าซ้ายอ่ะนะคะ สลับกันไปซ้ายขวาสลับกันไปนะคะ ทั้งหมด สี่สิบ ครั้งเหมือนเดิมนะคะ ท่านี้ได้ท้องเต็มๆนะ อย่างที่บอกนะคะ ถ้าลุกขึ้นมาเป็นแบบ เป็นท่า วี เลยอย่างเงี้ยไม่ได้ นั่งด้วยก้นไม่ได้ก็แค่เอาไหล่ขึ้นมาก็ยังดีนะคะ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวร่างกายจะค่อยๆพัฒนาขึ้นไปเองนะคะ ท่าต่อมานะคะ บอกว่าอย่ากลั้นหายใจนะคะ หายใจเข้าออกตลอดเวลา ทีนี้มาเล่นกับขาอีกข้างหนึ่งบ้าง ท่าเหมือนเดิมเลยนะคะ สลับข้างเท่านั้นเองนะคะ อยู่ที่ High Plank เหมือนเดิมนะคะ ฝ่ามือระดับเดียวกับไหล่นะคะ เตะขึ้นให้สุดนะคะ แล้วก็เอาเข่าไปแตะศอกฝั่งตรงข้าม เตะให้สุดนะคะ แตะเข่าฝั่งตรงข้าม แตะศอกฝั่งตรงข้ามสิ เอาเข่าไปแตะศอกฝั่งตรงข้าม ดิฉันชักจะมึนๆนะคะพากไปเรื่อยๆนี่ชักมึนนะ อ่ะ ปกติเนี่ยเวลาเปลถ่ายวิดีโอเนี่ยเปลจะพูดสดนะคะ แต่คราวนี้อยากเปลี่ยนบรรยากาศบ้างก็เลยเล่น แล้วก็มาพากทับที่หลังที่ที่มาพากทับที่หลังเพราะว่าต้องใช้สมาธิในการนับไง แล้วมันเยอะแต่ละท่าเนี่ย สี่สิบ ครั้งบ้าง ยี่สิบ ครั้งบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าพูดไปด้วยและนับไปด้วยเนี่ยหลุดค่ะ ก็เลยแบบเล่นอย่างเดียวแล้วเดี๋ยวมาพากทับเอาดีกว่า เหมือนเดิมนะคะ เตะให้สุดนะ แล้วก็เอาเข่ามาแตะศอกนะคะ เหนื่อยนิดนึงสู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะ แต่อยากจะบอกว่าถ้าไม่เหนื่อยนะ มันไม่ได้ผลจริงๆนะคะ ต้องสู้นิดนึงแล้วเชื่อเหอะว่าทำได้ทุกคนแรกๆนะคะ ยากนิดนึงแหละ อย่างเปลตอนเริ่มเล่นใหม่ๆเนี่ย โอ้โหแบบท่าสควอตสิบทียังแทบจะตายแล้วเลย แต่พอเล่นเรื่อยๆ ห้าสิบทีนี่ชิลเล่นได้เป็นร้อยแล้วค่ะตอนนี้นะคะ มาท่าต่อไปกันบ้างนะคะ เราจะเล่นท่านี้เราจะเล่นเน้นช่วงหลังส่วนล่างแล้วก็เรียกว่าเน้นหลังอะทั้งบนและล่างนะคะ จะบอกว่าการบริหารหน้าท้องเนี่ยนะคะ หลังส่วนล่างเป็นส่วนหนึ่งของหน้าท้อง เพราะฉะนั้นถ้าอยากได้หน้าท้องสวยต้องบริหารหลังส่วนล่างด้วย ท่านี้เราเรียกว่าท่าซูเปอร์แมนนะคะ ก็คือยกทั้งแขนทั้งขาให้ลอยพร้อมกันลอยจากพื้นนะคะ หน้าอกแขนแล้วก็ตั้งแต่เข่าลงไปลอยจากพื้นนะคะ ท่านี้เนี่ยเนื่องจากมันหนักเราจะเล่นที่ สามสิบ ครั้งนะคะ สี่สิบ ครั้งอาจจะอาจจะค่อนข้างอาจจะหนักเกินไปสำหรับช่วงหลังช่วงล่างนะคะ แต่ท่านี้ดีมากคือได้ทั้งไหล่ ได้หลังช่วงบนได้หลังที่สวยๆแน่นๆช่วงบน แล้วก็ได้หลังช่วงล่างซึ่งจะช่วยทำให้ช่วงหน้าท้องและเอวของเราเนี่ยสวยสวยสวยขึ้นนะ เห็นไหมเนี่ยเริ่มเพี้ยนแล้วนะคะ ยกขึ้นมาให้สุดนะคะ ยกทั้งแขนทั้งขาขึ้นมาให้สุดนะ เวลายกก็คือเกร็งแขนเกร็งขาไว้ด้วยนะคะ ท่าซูเปอร์แมนนะดีมากๆเลยเปลจะบอกว่าผู้หญิงหลายคนบางทีเนี่ยละเลยช่วงหลังไปจริงๆหลังมีความสำคัญมากนะ อย่างที่บอกไม่ใช่ว่าเป็นส่วนหนึ่งของเอวอย่างเดียว แต่การมีหลังที่ firm แน่นกระชับนึกออกมาเวลาเราใส่ชุดว่ายน้ำหรือว่าชุดราตรีที่เปิดหลังเนี่ยแล้วหลังเราสวยหลังเรา firm มันจะดูดีนะคะ ไม่ใช่แบบโหหลังนี่เพลมีกล้ามเนื้อแบบย้อยๆอะไรอย่างเงี้ยท่านี้ช่วยได้เต็มๆเลยนะคะ สามสิบ ครั้งสู้ๆนะอ่ะจบแล้วเห็นไหมสามสิบ ครั้งเร็วจะตายคุณแป๊บเดียวเองอ่ะมาท่าต่อไปกันเลยนะคะ ท่าต่อมาเราจะเน้นที่ก้นนะคะ ที่ก้นนะ จะเล่นเป็นท่าสะพานนะคะ คราวนี้เราจะมาซีรีส์ของท่าสะพานละนะคะ พยายามให้ส้นเท้าใกล้ก้นมากที่สุด ยกขาขึ้นข้างหนึ่ง แล้วก็เตะ เรียกว่ายังไงดีอะโพสขึ้นไปอะค่ะ ให้สูงที่สุดเท่าที่จะสูงได้ จริงๆ พยายามทำให้ขาตรงที่สุดเท่าที่จะตรงได้ อย่างที่บอกเปลเองเนี่ยขาไม่ตรงนะ เพราะว่า flexibility ของตัวเองเนี่ย ความยืดหยุ่นของขาของเปลเนี่ยยังไม่ดีเท่าไหร่ มันก็จะแอบงออยู่นิดนึง แต่ถ้าเพื่อนๆทำได้นะคะ เกร็งปลายเท้าไว้ แล้วก็ยกก้นให้สูงที่สุด ท่านี้ได้ก้นแบบบริหารก้นกลมได้ดีมากๆนะคะ ข้างละ ยี่สิบ ครั้งผ่านไปแป๊บเดียวเอง อีกข้างหนึ่ง ยี่สิบ ครั้งเหมือนกันนะคะ ยกก้นให้สูงที่สุดนะ เตะไปให้สูงที่สุด ยกให้สูงที่สุดนะคะ ถ้าใครอยากได้ก้นกลมนะ แล้วต้นขาด้านในกระชับ ท่านี้เยี่ยมมากๆเลยนะคะ ถ้าใครไม่เหนื่อยนะ เล่นท่าข้างละ สี่สิบ ครั้งได้ยิ่งดีเลยนะคะ แต่วันนี้เนี่ยเนื่องจากเราเล่น สิบ ท่าต่อกันนะคะ เพื่อไม่ให้หนักเกินไป เบลก็จะลดเหลือข้างละ ยี่สิบ ครั้งนะคะ ยี่สิบ นี่ก็เหนื่อยแล้วล่ะค่ะ สำหรับเวลาเป็นท่าสะพานที่ยกทีละข้างนะคะ ท่าต่อมายังอยู่ในท่าสะพานนะคะ ยก ยกก้นให้สูงที่สุดนะคะ ยกจากพื้นให้สูงที่สุด แล้วก็เราจะบีบเข่าเข้าออก เข้าออกแบบนี้นะคะ ท่านี้นะดีสุดยอดมากในการบริหารกล้ามเนื้อก้นช่วงด้านข้างของก้นและต้นขาด้านในนะคะ ใครมีปัญหาเรื่องแบบว่าขาเบียดขาติดนะคะ เนื้อต้นขาด้านในเยอะเรื่องขาเบียดท่านี้สำหรับคุณโดยเฉพาะเลยค่ะ ดีมากๆเลย ท่านี้นะคะเราจะเล่นที่ สามสิบ ครั้งนะคะ สามสิบ ครั้งใกล้เสร็จแล้วที่รัก ท่านี้ท่าสุดท้ายแล้วนะจ๊ะ สู้ๆนะคะ เวลาแยกขาก็แยกให้สุด แล้วก็บีบเข้ามาให้สุดนะคะ เข้าออก เข้าออก แล้วก็ช่วงก้นไม่ต่ำนะ คอนเซนเทรตที่ก้นเลยว่าก้นเราต้องยกตลอดเวลาก้นเราไม่ต่ำ ยิ่งยกสูงเท่าไหร่ยิ่งดีนะคะ ยิ่งยกสูงยิ่งดีนะคะ อ่า เห็นไหม เสร็จแล้วนะคะ สามสิบ ครั้งเร็วจะตายนะ
ค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับสิบท่าหัวเหอนี่กระเจิงไปหมดเลยนะคะ แล้วดูเหงื่อ นี่ไม่ได้ cardio นะ แต่เฉพาะช่วงนี้เป็นหน้าร้อนนะคะเหงื่อออกแบบ ให้ดูแบบเยอะมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆลองเอาไปทำตามกันดูนะคะ วันนี้เราเล่น high rep นะ คือเล่นจำนวนครั้งที่เยอะนะคะ เพื่อให้ได้ผล แต่ถ้าใครฟิตมากกว่านี้ จะเพิ่มจำนวนจาก สี่สิบ เป็น ห้าสิบ หรือ สามสิบ เป็น สี่สิบ เป็น ห้าสิบ ก็ได้เลย แต่แปลว่าจำนวนเท่ากับที่เปลเล่นวันนี้ก็ ค่อนข้างหนักอยู่แล้วนะคะ หวังว่า จะชอบกันนะคะสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็ช่วยกันกดไลค์นะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอให้ใส่ชุดว่ายน้ำใส่บิกินี่กันแบบปังๆ สวยๆนะคะ วันนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอไปพักเหนื่อยก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ